โยสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี Aof Kolok ช่อง YouTube Aof Kolok นะครับ ก็วันนี้มา <coughs> แบบ บ้านๆนะเรียวๆ อ่า อ่า เมื่อตอนคลิปที่แล้วนะครับ มีคนนะครับไลน์มาถามผมว่าที่ผมลงเหรียญไข่ปลานั้นคือเหรียญรุ่นไหนนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่ติดตามก็ลองไปติดตามคลิป ที่แล้วดูนะครับก็คือ ที่ผมลงไปก็คือมีเหรียญ เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับพิมพ์ไข่ปลา เดี๋ยวผมจะเกริ่นก่อนว่าหลวงพ่อครนเนี่ย เฉพาะเหรียญนะฮะเหรียญมีด้วยกันกี่รุ่นนะครับเหรียญรุ่นแรกนะฮะก็คือเหรียญดอกจิก เหรียญดอกจิกนี้นะครับ ขยาย เหรียญดอกจิกเนี่ย ก็คือเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่สร้างปี สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าท่านใดอยากดูนะครับผมมีคลิปลง ไปดูย้อนหลังได้นะครับที่คลิปผมนะครับถ้าดูเป็นดูไม่เป็นยังไงนะฮะ มีบอกวิธีการดูนะครับแล้วก็เหรียญรุ่นสอง เหรียญรุ่นสองเนี่ยจะมีไฝนะครับเป็นเหรียญมีไฝเป็นเหรียญไข่ปลาเนี่ยแบบนี้ปึ๊บ ผมขยายให้ดูนะฮะ โอเค พอผมขยายให้ดูแล้วเนี่ยคุณจะเห็นไหมฮะมีเหรียญมีไข่ปลา มีไฝแตกนะครับตรงนี้ไฝแตกที่วงเนี่ย แล้วก็อีกเหรียญหนึ่ง ผมขยายให้ดู เหรียญนี้ ไฝไม่แตกเห็นไหมครับ ต้องแยกก่อนนะครับต้องแยกกันก่อน ซึ่งสองเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญรุ่นสองเหมือนกันทั้งคู่นะครับเป็นเหรียญรุ่นสอง ส่วนเหรียญรุ่นสามที่ทันท่านคือเหรียญสองห้าศูนย์สี่นะเหรียญรุ่นนี้หายาก ผมบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ผมก็มีแบบ มันมีเท่ากันสองบล็อกอ่ะมีด้วยกันสองบล็อกนะฮะบล็อก แรกก็คือบล็อกห่วงเนี่ยฮะเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับฟึบ อ่าห่วงเนี่ย จะปิ้นข้างบน และอีกหนึ่งบล็อกนะครับก็คือ ห่วงเนี่ย จะปิ้นมาทางด้านนี้ นะครับด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับ ก็ วันนี้เรามาผมมาขยายความให้ก่อนว่าเหรียญรุ่นสองเนี่ย ไฝแตกกับไฝไม่แตก ต่างกันตรงไหนนะฮะเอาไฝ ถ้าถ้าคุณจะอยากจะดูว่าไฝแตกดูยังไงนะฮะผมมีคลิปหลังให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าไฝไม่แตกเนี่ยผมยังไม่ได้ทำคลิปนะผมก็จะมาบอกในคลิปนี้เลยนะครับว่าวิธีการดูดูยังไงนะครับ อันดับแรกนะฮะคุณขึ้นเหรียญมาก่อนนะครับ แล้วเหรียญนี้ปุ๊บ นะครับผมขยายให้ดูวิธีการดูนะฮะ จุดที่ดูคือหน้านะครับ รูปหน้า ไฝ นะครับไฝข้างซ้ายเนี่ยขององค์ท่านเนี่ย นี่นะครับนี่นะครับ เห็นไหมฮะ จะไม่มีไฝแตก นะครับ แล้วจุดดูที่สองเนี่ย ดูง่ายๆเลยฮะผมขยายให้ดู ดูตรงห่วงเห็นไหมฮะ แล้วตรงมุม มุมห่วงนะครับเดี๋ยวผมวงให้ดูนะฮะ จะมีรูเหมือน เหมือนเป็นรูรูอะครับเป็นเหมือนกลมๆรูๆอะเห็นไหมตามรูปนี้เลยนะครับ ปุ๊บ นะฮะ แล้วคุณก็หันหลังนะครับหันพลิกหลังมาปุ๊บพอพลิกหลังมา ผมพลิกปุ๊บอ่า เห็นไหมครับยัน ยันนะครับจะไม่ตรง จะไม่ตรงกับ จะไม่ตรงฮะจะเยื้องนะครับ จะเยื้องเยื้องไม่ลงล่างก็ ไปด้านขวานะครับ นี่นะฮะวิธีการดูนะครับ แล้วที่สำคัญนะฮะ เหรียญรุ่นนี้พบเจอน้อยกว่าเหรียญ ไฝแตกเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าทำออกมาแล้ว ที่ทราบมานะฮะเขาบอกว่าคณะกรรมการบอกว่าไม่สวย ก็เลยให้ถอดพิมพ์ใหม่นะครับ เนี่ยเป็นที่มาของว่าทำไมเหรียญรุ่นเนี้ยหายาก แต่ปลุกเสกวาระเดียวกันนะครับ ไม่ใช่อย่างที่เข้าใจนะฮะว่า บล็อก กระแทกจนไฝแตกไม่ใช่นะครับ คนละบล็อกกันนะครับคนละบล็อกเลยนะฮะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ และเพื่อนๆอย่าจำสับสนนะครับกับเหรียญปีหนึ่งหก เดี๋ยวผมลงเหรียญปีหนึ่งหกให้ดูนะฮะเป็นบล็อกไฝไม่แตกลมดำเหมือนกันนะครับอ๋อ เหรียญไฝไม่แตกนี่นะฮะส่วนใหญ่นะครับจะลมดำ คือไม่ใช่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นลมดำเลยครับ แต่ปีหนึ่งหกเนี่ยเพื่อนๆชอบมาเหมือนกับว่ามาถามผมว่าเอ้ยอันนี้ทำไมเล่นแบบนี้ ปีหนึ่งหกเนี่ย จะไม่ทันหลวงพ่อคนนะเพื่อนๆเข้าใจนะไม่ทันหลวงพ่อคนจะเป็นพ่อท่านมิตรนะครับปลุกเสก ราคานี้ต่างกันฟ้ากับดินเลยนะครับถ้าท่าน เช่าผิดนี่คือชีวิตเปลี่ยนนะฮะ เพราะว่าปีหนึ่งหกเนี่ยดูตรงไหนนะฮะดูตรงที่ออ่างด้านล่างนะฮะ ออ่างด้านล่าง ยันด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู ยันด้านหลังนี่นะ ออ่างเนี่ยจะไม่ติดนะครับหัวจะไม่ติดกันนะฮะตรงตัวยันนะฮะ และด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ย จะเป็นปั๊มซ้ำนะ ซ้ำนะครับโดย ซ้ำลงไปก็คือเห็นไหมหน้าท่านจะมี เป็นสองเป็นเป็นซ้ำอะครับ ตามรูปนี้เลยนะฮะ ถ้าท่านใดไม่เข้าใจนะครับ ส่งไลน์มาที่ Aof Kolok ให้ช่วยพิจารณาได้นะครับ และ พระทุกองค์ที่ผมลงในเนี้ย ผมรับเช่านะครับแต่ราคาขอเป็นราคาปัจจุบันนะฮะไม่ใช่ราคาเวอร์นะครับเพราะว่า สมัยก่อนราคาอาจจะแพงนะฮะเพื่อนๆอาจจะเข้าใจว่าแพงแต่ว่าตอนเนี้ยณตอนเนี้ยเศรษฐกิจช่วงนี้เลยนะครับ เนี่ยตั้งแต่วันที่สามพฤษภาเนี่ย เศรษฐกิจค่อนข้างจะ ชะลอตัว ผมรับซื้อตามราคาตลาด นะครับบางคนส่งมาโอ้โห แบบ คิดว่าแพงแล้วผมมาซื้อถูกโอเคผมก็ ซื้อค่อนข้างมีแก๊ปอะแต่ถ้าเพื่อนๆพอใจเพื่อนๆก็ ขาย ผมก็เช่าแต่ถ้าไม่ขายผมก็ไม่ซีเรียสนะฮะผมดูพระให้ฟรีแล้วกัน ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ คลิปนี้ด้วยนะครับก็ เพื่อนๆยังไงก็ฝากติดตามนะฮะช่อง Aof Kolok นะฮะคลิปหน้ามีอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามนะฮะเผื่อเพื่อนๆถามมานะครับแล้วก็ มาดู พระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับว่าผมได้ลังเนี้ยดูยังไงเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ